ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของผมวันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับรถ MPV Hybrid รุ่นใหม่ล่าสุดจากนิสสันที่กำลังสร้างกระแสแรงอย่างมากในประเทศไทย นั่นก็คือ nissan serena e-POWER รถครอบครัวที่ออกแบบมาเพื่อมอบความสะดวกสบาย ความกว้างขวางเทคโนโลยีล้ำสมัยและความประหยัดที่ลงตัวโดยเฉพาะกับไลฟ์สไตล์ของครอบครัวสมัยใหม่ที่ต้องการทั้งความปลอดภัย ความหรูหราและความคุ้มค่าในการเดินทาง เริ่มจากการออกแบบภายนอก Serena ePOWER มาพร้อมดีไซน์ที่ดูทันสมัยและเรียบหรูในสไตล์ MPV ขนาดกลางเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ดูไหลลื่นและสอดคล้องกับหลักอากาศพลศาสตร์ กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมแถบโครเมียม เสริมความภูมิฐานและไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมที่เชื่อมต่อกับไฟ Daytime Running Light เพิ่มความโดดเด่นเวลาขับในเมืองหรือบนทางไกล ด้านข้างมาพร้อมประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง เปิดปิดได้อย่างสะดวกแม้ในพื้นที่แคบ หลังคาทูโทนสีดำตัดกับตัวถังสีน้ำเงินเมทัลลิกให้ความรู้สึกสปอร์ตแต่ยังคงความสุภาพตามสไตล์รถครอบครัว ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED แนวตั้งที่โดดเด่นและช่วยให้รถดูสูงโปร่งขึ้น เสริมด้วยกันชนหลังที่แข็งแรงแต่ยังคงเส้นสายที่ลงตัว เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวางที่เป็นหัวใจสำคัญของ Serena e-Power ด้วยการจัดวางเบาะที่นั่งแบบ 3 แถวรองรับผู้โดยสารได้ 7 ที่นั่งแบบเต็มรูปแบบเบาะนั่งสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หลากหลายถึง 10 กว่ารูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเอนนั่งสบายสำหรับผู้โดยสารตอนกลาง หรือการปรับเบาะแถว 2 เป็นแฟลตเบดให้เด็กๆ หรือนั่งพักผ่อนระหว่างเดินทางยาวได้สะดวกสบาย อีกทั้งยังมีโต๊ะพับส่วนตัวช่องวางแก้วจำนวนมากรวมถึงพอร์ตชาร์จไฟที่กระจายครบทั้ง 3 แถว ทำให้ไม่ว่าครอบครัวจะมีสมาชิกกี่คน แต่ละคนก็สามารถใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ได้พร้อมกันโดยไม่ต้องแย่งกัน ด้านเทคโนโลยีภายใน Serena e-Power ก็ถือว่าจัดเต็มไม่แพ้ใครแผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาดใหญ่คมชัดพร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงช่วยเพิ่มบรรยากาศในการเดินทาง และยังมีระบบปรับอากาศแยกโซนที่กระจายความเย็นได้ทั่วทั้งห้องโดยสารอย่างรวดเร็ว หัวใจหลักของ Serena e-Power อยู่ที่ระบบขับเคลื่อนแบบ e-power อันเป็นเอกลักษณ์เครื่องยนต์เบนซินขนาดเล็กจะทำหน้าที่เป็นเครื่องปั่นไฟฟ้าให้กับมอเตอร์ โดยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นผู้ขับเคลื่อนล้อจริงๆทำให้ผู้ขับสัมผัสประสบการณ์การขับเหมือนรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบ มีแรงบิดทันทีที่กดคันเร่งขับสนุกคล่องตัวในเมือง และเงียบสบายเมื่อวิ่งทางไกลที่สำคัญไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จไฟ เพราะใช้น้ำมันในการปั่นไฟช่วยลดความยุ่งยากในการใช้ชีวิตประจำวัน ในด้านความปลอดภัย Serena ePOWER มาพร้อมชุดระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนจุดบอด ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ กล้องมองรอบคัน 360 องศา และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจได้ตลอดการเดินทางว่ารถสามารถช่วยป้องกันความเสี่ยงได้รอบด้าน สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Serena e-Power เปิดตัวที่ราว 1,690,000 บาท ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นความกว้างขวางการใช้งานที่ยืดหยุ่นเทคโนโลยีขับเคลื่อน e-power และระบบความปลอดภัยขั้นสูงที่ครบทุกด้าน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวที่มองหารถ MPV ที่จะอยู่กับคุณไปได้ทั้งชีวิตประจำวันและการท่องเที่ยว ความสำเร็จของ Serena e-Power ยังได้รับการยืนยันด้วยการคว้ารางวัล Car of the Year 2025 ในประเภท Best Hybrid MPV Under 2,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรในประเทศไทยรางวัลนี้ไม่ใช่แค่เครื่องหมายการันตีคุณภาพของรถรุ่นนี้เท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการยอมรับในตลาดจริงว่า Serena e-Power เป็นรถที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค ทั้งในด้านสมรรถนะความประหยัดความสบายและความปลอดภัย เมื่อมองโดยรวมนิสสัน เซเรนา e-Power จึงไม่ใช่เพียงแค่รถครอบครัวธรรมดา แต่เป็นยานพาหนะที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถ MPV ในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ที่ล้ำสมัย ห้องโดยสารที่กว้างขวางและปรับเปลี่ยนได้ ระบบขับเคลื่อนที่ทันสมัยและสะดวกสบาย รวมถึงการยืนยันจากรางวัลใหญ่ระดับประเทศ รถรุ่นนี้จึงถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับใครก็ตามที่กำลังมองหารถครอบครัวในปีนี้ หากคุณชื่นชอบการรีวิวรถแบบละเอียดเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ช่องของเรา เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆของวงการยานยนต์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปกับรถรุ่นที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ขอบคุณที่รับชมครับ